เจ้านายจ๋าวันนี้ไม่ไปไม่ได้หรอ เหมียวกลัวน่ะ เหมียววันนี้ฉันนัดเพื่อนไว้แล้วนะ แล้วเหรียญที่นั่นน่ะก็มีเยอะมากเลย ยังไงอะเธอก็กลั้นใจไว้หน่อยละกันเหมียวไม่อยากไปเลยแมนชั่นผีสิงอันนั้นน่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเองค่ะ วันนี้พี่ซีจะพาน้องๆไปทัวร์เก็บเหรียญในแมนชั่นสยองขวัญกันนะคะ ไม่อยากไปเลยให้ตายเถอะเหมียวใจเย็นเราจะกลัวอะไรล่ะ ดูสิเพื่อนมากันเพียบเลยน่ะ
ใช่แล้วล่ะเหมียวซังไม่ต้องกลัวหรอกมีฉันอยู่ข้างๆใช่แล้วล่ะเหมียวซังนกสีฟ้าจะคอยดูเหมียวซังเองนะไปกันเถอะพี่คะรีบเร็วเดี๋ยวมันจะมืดค่ะ
เอ๊ะเจ้านายหมีทำอะไรน่ะขอเต้นแป๊บหนึ่งนะ midori เจ้านายหมีตามมาเร็วโอ้ยเหมียวดูข้างหน้านี้สิมันมีอะไรแหลมๆทิ่มมาด้วยอ่ะ ความสยองมันเริ่มต้นขึ้นแล้วสินะเหมียวเธอไม่ต้องกลัวหรอกวันนี้เพื่อนมาเพียบเลยโอ้ยกำลังจะเข้าแล้วนะเหมียว
นี่พวกเธอมาทำอะไรกันน่ะเขาห้ามเข้านะแม่หนูแล้วเพื่อนเธอล่ะนี่ฉันเตือนเธอแล้วนะว่าอย่าเข้าไปนะพี่ฮะรีบไปเร็ว
ตอนนี้เราต้องรีบไปแล้วนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะอดเข้าอุ้ยเหมียวดูข้างหน้านั่นดิ เริ่มต้นขึ้นแล้วสินะไม่อยากจะเข้าเลยเพื่อนจ๋าทำไมยืนอยู่ตรงนี้
ฉันก็กำลังทำใจอยู่นะเหมียวซังว่าแต่จะเข้าไปหรือยังล่ะพี่ฮะรีบเข้าไปเร็วดีกว่า
อุ้ยเข้าไปแล้วกดติ้งนองก่อนมีใครอยู่ไหมคะ
พี่ฮะเข้ามาเลยที่นี่มันเป็นแมนชั่นร้าง
โอ้ยร้างจริงๆด้วยนะคะเนี่ยขนาดพื้นเนี่ยยังหายต่อยไปเลย ดูสิยายแมงมุมก็มีเหมียวไม่ชอบที่แบบนี้เลยตาเอ๋เหมียวซังเข้ามาเร็ว
นี่พวกเธอเบาๆกันหน่อยสิเธอไม่เห็นเหรอว่าข้างหน้านั้นมันมีอะไรนะบอกเพื่อนเธอด้วยฉันเตือนพวกเธอแล้วนะ
อุ้ยเหมียวข้างหน้านั่นมันมีผี ผีอะไรผีเลเซอร์นะเหมียวดูสิเพื่อนของเราในตอนนี้เนี่ยโดนผีฆ่าตายหมดแล้วเหมียว เพื่อนจ๋ามาหลบทางนี้แล้ว
แย่แล้วพวกเราผีมันส่องเลเซอร์มาหาพวกเราเร็ว
โอ้ยโอ้ย อะไรกันอุ้ยเหมียวเหรียญเจ้านายอย่าเข้าไปนะ ไม่น่าเลย
ก็ฉันบอกพวกเธอแล้วไงว่าให้ไปเงียบๆนะเร็วเข้าพวกมันกำลังหลับ
อุ้ยตอนนี้ต้องรีบไปค่ะโอ้โหถ้าเกิดว่าเรากระโดดพลาดนะคะเราก็จะโดนเลเซอร์จากผีน้อยได้ค่ะแล้วนี่อะไรเนี่ยเลือดท่วมห้องเลย
ช่วยฉันด้วยทุกคนช่วยฉันด้วย
เจ้านายช่วยเพื่อนก่อนเหมียวตอนนี้เราต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนนะเหมียวนะอุ้ยไปก่อนไปก่อน
พี่ฮะผมไปไม่ได้
โอ้ยตอนนี้ตัวใครตัวมันนะคะฮึบฮึบไปเร็วไปเร็วเหมียว
นี่เหมียวซังเข้าไปเลย
ประตูมันติดนะ อย่าเข้ามานะ ฉันกลัวแล้วเจ้านายเพื่อนเป็นอะไรนะเจ้านายระวังโดนจานนะ มีจานเพียบเลย โอ้ยโชคดีจังเลยนะเนี่ยที่เธอผ่านมาได้นะ midori รีบไปกันเร็ว ก่อนที่จานพวกนั้นมันจะบินมาหาเราน่ะ แล้วก็ระวังตกด้วยนะ ดูทางสิ
โอ้โหพี่ฮะ ทางมันร้ายกาจสุดๆ ทะลุปรุโปร่งเห็นไปถึงนรกเลย
ไหนนรกนะ
นี่ไงนรกฉันตายแล้วเนี่ย
เพื่อนจ๋าโอ้ยน้องคนนี้ตายได้ยังไงไม่มีใครรู้นะคะ <laughs> ไปกันต่อดีกว่า อุ้ยนาฬิกานี้ไม่มีอะไรนะคะ โอเคเราไปกันต่อเลย อุ้ยมีแต่ความมืด
พี่ฮะไม่ต้องกลัว
โอ้โหสำหรับแมปนี้นะคะ นอกจากเราจะต้องระวังตัวแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญเลยก็คือการเก็บหาเหรียญนั่นเองค่ะ เราจะต้องสังเกตนะคะว่าเหรียญมันอยู่ตรงไหน แล้วดูสิคะ ตายกันระเนระนาดเลยทีเดียวเชียวเจ้านายระวังนะเลือดมันหุบหุบโผล่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปทางนี้ดีกว่านะคะฮึบ
พี่ฮะพี่มาถูกทางแล้วตามผมมาเลยฮะ ระวังนะทุกคนใจเย็นๆ
midori ตามพี่หมีมาเร็ว โอเค เรียบร้อยค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตรงนี้พี่ซีเห็นเหรียญแวบๆนะคะ นี่ไงเหรียญมาแล้วเก็บเหรียญยูฮู ตอนนี้นะคะเราก็เก็บมาได้เยอะพอสมควรแล้ว น่ากลัวจังเลย แต่ละอย่างดูสิ นี่มันพรมผุบผุบโผล่ได้ด้วย เจ้านายจ๋าระวังทางให้ดีนะ ทางบนพรมนั้นมันอันตรายสุดๆ midori ตามมาเร็ว โอเครีบไปรีบไปรีบไปเร็วทุกคน โอ้โหติดติดติด
ผมกระเด็น
โอ้ยเกือบตก เจ้านาย เจ้านายรู้หรือเปล่าเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแมนชั่นแห่งนี้ทำไมมันถึงได้ดูหลอนขนาดนี้เนี่ย
พวกเราไม่มีใครรู้หรอกที่รู้ๆพวกเราก็ตามหาเหรียญด้วยกันทั้งนั้นแหละดูภาพนี้สิมันช่างสยองขวัญเหลือเกิน
เหมียวรู้สึกว่าลูกตาของภาพมันขยับได้นะ
ไหนฉันไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นไงมันมองเหมียวแล้ว หนีเร็วอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนนี่มันเป็นภาพสยองขวัญชัดๆเลยนะคะเนี่ยอุ้ยตามองตาสายตาก็จ้องมองกันเจ้านายอย่าไปจ้องมองเขาสิ ไปก่อนไปก่อน midori ทางนี้ทางนี้อุ้ย ไปแล้วนะตรงนี้นะรู้สึกว่าจะมีระเบียงด้วย อุ้ยตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาบนชั้นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยดูสิคะความสูงชั้นที่2นั่นเองนะคะอุ้ยตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น รู้อย่างเดียวว่าเราจะต้องอยู่ด้วยกันนะทุกคน น่ากลัว แมนชั่นผีสิงช่างแสนมหาโหด เปิดไปแล้วค่ะ ไหนดูสิ รู้สึกว่ามันจะมีเก้าอี้กั้นตรงนี้นะคะทางเมื่อกี้นี้เป็นทางที่เรามานั่นเอง midori มาทางนี้เร็ว อุ้ยทุกคนรีบไปกันมากเลยนะคะเนี่ยอย่าทิ้งพี่
เจ้านายจ๋ารีบไปเร็วเข้าเดี๋ยวก็ตามเพื่อนไม่ทัน
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอเคกระโดดฮึบ
โอ้เกือบตกเกือบตก
น้องคะกระตึ๊บไปหน่อยอ้าอ้าอ้าอุ้ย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 เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยตื่นเต้นไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยมีมือโครงกระดูกด้วยแล้วเนี่ยอะไรกันจะไปยังไงดีนะคะเดี๋ยวหาทางแป๊บ โอเคไปทางนี้แล้วกันนะคะเตรียมตัวเตรียมใจฮึบฮึบนี่มีเหรียญด้วย
เดินให้ดีนะเจ้านายระวังโครงกระดูกนะเฮ้อนี่มันภาพมรณะมันตามมาหลอกหลอนเหมียวอีกแล้วนะ
จะบ้าเหรอเหมียวภาพมันจะตามมาหลอกหลอนเธอได้ยังไงไร้สาระอีกแล้วนะเราอะ
เฮ้อเหมียวรู้สึกได้เลยนะว่าภาพนั้นมันมองเหมียวตลอดเวลานะ ใช่แล้วแหละนี่พวกเรามาพักเล่นหมากรุกกันก่อนดีกว่า เพื่อนจ๋านี่มันไม่ใช่เวลามานั่งเล่นหมากรุกนะไปกันเถอะก่อนที่แมนชั่นแห่งนี้มันจะขังเราไว้
midori ไม่ต้องรีบหรอกที่นี่เนี่ยมันก็เป็นแมนชั่นที่ดีเหมือนกันนะพี่หมีว่าเรานอนพักกันสักคืนไหมล่ะเหมียวซัง
ใช่แล้วล่ะเหมียวซังพักกันสักคืนไหม พี่หมีพักไปคนเดียวเถอะเจ้านายกับเหมียวจะไปแล้วนะ เร็วเข้าเจ้านายอย่าอยู่นาน
หูยแมนชั่นสุดหลอน
ไม่คิดจะพักด้วยกันเหรอเหมียวซังไม่เอา พักไปคนเดียวเถอะแมนชั่นมันสยองขนาดนี้ใครจะไปพักลงน่ะให้ฆ่าเหมียวให้ตายเหมียวก็ไม่พักหรอก
ใจเย็นเหมียวฉันกำลังรีบพาเธอออกจากที่นี่แล้ว
เร็วๆเข้าสิเหมียวอั้นไว้ไม่ไหวแล้วนะ
เหมียวดูข้างหน้านั่นสิมีอัศวินยืนขวางทางอยู่ด้วยตรงนี้มันไปไม่ได้น่ะฉันคิดว่าเราจะต้องฝ่าอัศวินพวกนี้ไปนะเหมียวเก็บหางของเธอไว้ให้ดีนะอย่าให้หางของเธอมาโดนปลายดาบเด็ดขาดไม่งั้นแล้วก็ได้ตายกันหมด
อัศวินมันจะขยับไหมเนี่ยไม่ขยับหรอกเหมียวซังรีบตามมาเร็ว ฮึบฮึบเอ๊ะนี่ใครนะ
ภาพใครก็ไม่รู้เหมียว อย่าไปดูนะถ้าเธอดูมากๆเนี่ยบางทีภาพอาจจะมาสิงเธอก็ได้
มันไม่ใช่เกม Layers of Fear นะเจ้านายภาพผีสิง ดูไปเนี่ยงานศิลปะบางชิ้นมันก็มีความสยองนะดูอย่างภาพนี้สินี่มันภาพยมทูตหรือเปล่านะ
โอ้ยตอนนี้นะคะทุกคนเนี่ยก็มารวมตัวในห้องนี้เรียบร้อยแล้วโอเคไปไหนต่อ
ผมว่าไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ครับพี่
หุยหุยหุยมีหลายประตูนะคะถ้าเกิดว่าเราเข้าผิดเนี่ยเราจะตายทันที
นี่ไงครับตายแบบนี้
ตายแล้ว
ทางนี้ครับพี่
โอ้ยตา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 ยทางไหนทางไหน
ทางนี้ครับพี่ตามมาเลยขอบคุณนะทุกคนถ้าทุกคนไม่ช่วยเหมียวเนี่ยเหมียวจะต้องตายประมาณ10 รอบ
อุ้ยเหมียวดูผลงานศิลปะข้างหน้าสิ เป็นภาพที่งดงามมากๆเลยนะเนี่ย
ดูไปดูมามันก็งดงามนะ แต่ว่า บางทีมันก็น่ากลัวนิดๆนะ
อุ๊ยเจอเหรียญเก็บเหรียญแป๊บ ขอนั่งพักตรงนี้สักแป๊บนึงได้ไหมเหมียว
พี่ฮะรีบไปเถอะฮะ ผมเห็นเหมียวซังเนี่ยร้องไห้แล้วนะฮะ
ก็เหมียวกลัวนี่นะเหมียวแบบนี้เนี่ยมันไม่มีความน่ากลัวเลยนะเนี่ย เธอกลัวอะไรน่ะ
ไม่รู้สิเจ้านาย เหมียวมีความรู้สึกว่าบางทีมันอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่ซ่อนอยู่ที่แห่งนี้นะใครก็ได้บอกทีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
เหมียว เธอไม่ต้องกลัวหรอกตอนนี้เราก็อยู่กันเยอะแยะ นี่มันเป็นเกมหาเหรียญน่ะ มันไม่ใช่แมนชั่นผีสิงหรอก
จ้างให้ก็ไม่เชื่อหรอก
แล้วเธอเจอผีสักตัวยังล่ะ
ก็ยังไม่เจอนะ แต่เหมียวเนี่ยหลับตาตลอดเวลาเลย
โอ้โหเหมียวบางทีก็ลืมตาก็ได้นะจ๊ะ นี่เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บ
ใครจะกล้าลืมตาล่ะเจ้านาย ถ้าลืมตาขึ้นมาแล้วเจอขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบ เหมียว นี่เธอกลัวขนาดไหนเนี่ย
กลัวระดับขั้นสุดยอดเลยแหละ
เหมียวไม่ค่อยชอบให้เจ้านายเล่นเกมผีเลยอ่ะ มันดูสยดสยอง แต่ละแมปที่เจ้านายไปเล่นน่ะ ดูคลิปย้อนหลังสิ
เหมียวเนี่ย
สะท้านไปทั้งตัวเลย
เหมียว แต่สุดท้ายเราก็รอดมาได้ทั้งคู่นะ หุยหุยหุยข้างหน้ามีลูกอะไรด้วยค่ะกลมๆ พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นลูกมหัศจรรย์น่ะ บางทีเนี่ย มันอาจจะเป็นลูกแก้วเวทมนต์ของแม่มดที่ลืมทิ้งไว้นะ
พี่มิฮะ ผมคิดว่าบางทีเราน่าจะไปลองแตะมันดูนะครับ แต่ฉันคิดว่าเราควรจะอ่านหนังสือในห้องแห่งนี้นะ เอาไงดีล่ะเจ้านาย
เอาเป็นว่าเก็บเหรียญแล้วก็ไปแตะดูเลยแล้วกันนะเหมียว พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก็แตะเลยแล้วกัน
อย่าแตะนะเจ้านาย เจ้านาย เจ้านาย เจ้านายอยู่ไหนเนี่ย
เหมียวฉันอยู่นี่ เหมียว เหมียว เป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ
อะไรกัน อย่าบอกนะว่านี่เหมียวฝันไปน่ะ
แล้วเธอฝันอะไรอ่ะ เห็นโวยวายอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย ว่ากลัวผีกลัวผีเนี่ย
นี่เหมียวฝันไปจริงๆเหรอเนี่ย
โอ้โห สนุกสนานพาเพลินมากๆเลยนะคะสำหรับแบบนี้เนี่ย ใครนะคะที่ชื่นชอบแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้น อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้เลย น้องๆที่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครและได้ชมคลิปเป็นคนแรกๆเลยค่ะ วันนี้พี่ซีกับเหมียวซังต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน รักนะ จุ๊บจุ๊บ ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะ น้องๆ คนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซี ก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลย ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไง กดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะ เอะเอะเอะดูคลิปนี้หรือยัง สนุกนะจะบอกให้